น้องเจมส์ทำดีกว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับพี่วาโย ช่วงเวลาทำงานค่ะ วันนี้ชวนชิมบ่อยมาก วันนี้จะชวนชิมยำแหนมสด Everybody ในห้องยำแหนมสดนะจ๊ะ ยำแหนมสด อันนี้เขาเรียกยำแหนมสดไหมจะพูดผิดไหม ก็ไม่ผิดนะ กับผักแบบว่า โคโท มามามาทุกๆคน ยำแหนมสดมามามาทุกคนด้วยนะคะ
ตบหน้ามึง
ดอก
ยำแหนมสดกันค่ะ มามามา มายำแหนมสดกันเร็วนี่กล้องมันมัวมัวเปล่าวะ
คุณลุงพูดจาหยาบคายหนู คายตบหน้าเลยค่ะ
นี่มันไม่ออกไปข้างนอกกันหรอทะเลาะกับใครหรือเปล่า
เล่นเกมอยู่
แล้วไว้หนวดไว้อะไร
เอาตอนนี้คือ
คุยกับใครอยู่ข้างนอก
เธออย่าไปตัดออกนะเธอลองไว้ดู
หนู unfollow นางไปนานแล้ว
ไม่เอาค่ะเจ็บ
เฮ้ยชีรู้องค์อ่ะแรงมากเสียแรงที่เสียไม่เสียแรงที่ unfollow ไป
ตอนนี้คือมันทุกอย่างมันอยู่ที่ iPhone
มาคือเมียวแดง
ไม่จะรวนเข้าไปเลย
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะ
ได้เลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
นี่สาวๆก็ติดเกมกันอ่ะ
ครบนั่นไงคะ2 ล้านค่ะเชิญค่ะเล่นน้องมือ
แล้วไหนเหรียญทอง
ก็มีเหลือ8ก็ต้องเหลือ เดี๋ยวก่อนมันตอนนี้มันเป็นปัญหาที่ iPhone ไม่น่าแล้วก็ คือเราจะต้องไปหาตรงที่แบบตรงที่ว่า
นางติดเกมกันค่ะ
คือเหมือนไอ้พวก iPhone มันจะต้องไปดึงตรงนั้นมาก่อน
เกมไพ่ดัมมี่
หรือว่าไปดึงไปยืนยัน
มาลงมา
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ลุงกินไม่น่ากินไม่ได้
โอเคเนาะตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวดูเอาตังค์ให้ก่อน
พี่เจ๊
ที่ทำกินเลยวันนี้แน่นมากอ่ะ
มากมาย
อิ่มอ่ะ
เดี๋ยวจะมาสักคำนึงแล้วกัน
แป้งต่างหัวเลย
เฮ้ยกระทายแอม
แต่ทั้งวันนี้กินเยอะแล้วนะเนี่ย
ยำแหนมสด
หลุดมาแล้วอีกไม่ยัดกัน
อาจจะพูดได้ไม่มากเพราะว่า
เต็มปากเหรอ
เต็มปากเต็มคำ
หลุดมาเล่นเลย
สักหน่อยกับผมมี
อร่อย อยากไปกินยำแหนมสดที่ว่าที่กรุงเทพแบบป้าอะไรนะเห็นก็เคยก็โพสต์กัน
อะไรนะใครโพสอะไรพี่ทำนะอะไรนะพี่ค้าแดกอะไรอ้วนนะ
พี่ค้าแดกไงก็ไม่อ้วนนะคะพี่ ไม่จะบอกให้ฟัง ถ้าบางมื้อเรากินหนักเนี่ยอย่างเช่นวันนี้พี่ตื่นมาพี่ยังไม่กินข้าวเนาะพี่กินกล้วยหอมกับกาแฟไป เขียวมา
ไป
มีนะไม่มีซ้อมนะ
รู้เรื่อง เขาเจอแท็กซี่
ใช่ ได้การรับเชิญไปกินหมูกระทะกันแล้ว นะ
อยู่พอดีเลย
พี่เต้ไม่ได้ชวนอ่ะไว้วันหลังดีกว่านะ
แล้วแต่มึงอ่ะ
ไม่รู้แต่ว่า
กินชัดๆคนเดียว
กินเลยนะครับ
ไม่ได้ชวนไปกันเองไม่ได้หรอ
น้ำยากัดเยอะไงลง
ไปดีกว่า
เขาก็ไม่เลี้ยงไม่ใช่
เออไปก็จ่ายอยู่แล้ว
ไปคนเดียวชัดๆ
หมอยเพราะว่า iOS มันจะหมอยเลยเขาจะหมอยแบบ
ต่อนี่
นั่นนี่
คุณหลาคุณลุงเห็นแล้วเหรอเมื่อกี้
ต้องหนูมัวมัวมันเกิดจากอะไรใช่ไหม
แดงเนาะ
เป็นหน้ากล้องหรือเปล่า
มีอะไรเหมือนน้ำมันไปลงในฟิล์มหรือเปล่า ฟิล์มมานานหรือยังฟิล์มติด
ไม่มีหรอ
ฟิล์มพี่แอมติดมานานหรือยัง
ไม่เจ็บ
บางครั้งเหมือนกับน้ำมันหรืออะไรอย่างนี้นะมัวกล้องหน้าใช่ไหม
เนี่ยเรื่องดูกล้องแล้วเนี่ย
นี่ทำไมไม่กินเหรอ
เลยเป็นหมดเลย
เกี่ยวกล้อง
ฟาดหน้าคุณลุงแรง
ถ้าอย่างนี้ระบบแล้วแหละ
วิดีโอไม่เป็นเป็นแต่กล้อง
ไม่ได้เลยล่ะ
memory เต็ม
กินแล้วมันหยุดไม่อยู่นะ นะเต้
พอละคำเดียวพอละจบ
ๆให้คุณลุงตอบ
มันใช่แล้วใช่ไหม
ครัว
หมายความว่ามื้อไหนเรากินเยอะ เราต้องรู้สิมื้อต่อไปเราต้องกินน้อย
เราต้องเบาบราวเซอร์
และ ที่เป็นคนที่ อะไรแบบเผาผลาญดี
ดีเลยแหละ
นี่ไง
แล้วพี่มีลองกลับหน้ากล้องสิ พี่มีลองกลับหน้ากล้อง
แต่กินน้ำพริกทีไรนะอ้วนทุกที
กลับกล้องหน้า
ข้าวไปสองจานตลอด
หอย
เมื่อคืนกินน้ำพริกสะเดาโอ้โห
เต็มมา
อร่อยมาก
ต้องลบออกหมดเลยเหรอ
นี่ไง ไม่ยีไปเลย
พี่แอมมีคอมปะล่ะ
มันไม่ได้เสียเงินไม่ใช่เหรอ
เสียสิ
เอาเหรอ
ก็ปี้แล้วเนี่ย ไปยัง
เกิดสอง
อะไรวะ เด้อห้องหมื่นเจ้าแล้วเจ้าเนาะเนี่ยมาเล่นห้องพันมันหัวใจเนาะแต่เลย แบบแล้วเขาจะไหมเราเล่นห้องพันร้อยรอบก็ไม่เท่ากับคนเล่นห้องหมื่นครับแค่10 รอบนะ คะแนนถึงจะพุ่งมาขนาดนั้นอ่ะ มันคือความสะใจนะจริง
เมื่อก่อนก็ติดนะไพ่ลามีอ่ะ
ไอ้นะ
ว่าพี่ก็ติด
แล้วไม่เราก็ติดการสมัยก่อนที่เราแบบนู้นไงสมัยนู้นนะเจ๊
ส่วนแม่ไม่อีก
ใช่ไม่หลับไม่นอน
น่าจะเดี๋ยวกับพี่แอมเดี๋ยวเธอ search ข้อมูลให้ว่า
มาเป็นตอนอัปเดตล่าสุด
ขึ้นหน้าจอมันดูละมุนขึ้นอะไรไม่ได้ไหมขั้นไหน
ที่กรุงเทพยำแหนมสดป้าอะไรนะเดี๋ยวก่อนนึกไม่ออกที่เขาขายเป็นรถเข็น ที่ต้องต่อคิวอ่ะ
จะเป็นลม
ป้าอะไรนะ
แหม่มโมแดงไม่ใช่ควีน
อยากไปชิม อยากไปชิมของนาง
ก็เหมือนพิเศษได้ เห็นเหรอ
ช่วงนี้คลิปลงบ่อยมาก แล้วก็ ลงถี่ลงเกือบทุกวัน จะเบื่อไหมเนี่ย ถ่ายทอดสดก็ไม่ค่อยได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายนานมาก
ได้ละ ลุงไม่เฮงเลย
น้องอุ๋ยจะเพิ่งเข้าเพลงมา
ตัวเดียว
ตายแล้วหก
สีเขียว
พระนะ นี่ถือหัวหมดเลยเนี่ย หัวแล้วเนี่ย
นี่ไง
ไหนล่ะ
เดี๋ยวชิมมีคำไปแล้ว
มันน่าจะตีจีบแดงแล้วเดี๋ยวนะติดแล้วอ่ะเล็กแดงจะได้เป็นอะไรนี่
ยำแหนมสดแถวเพชรบุรีชื่อป้าอะไรมันจำไม่ได้
สตาร์ ไม่ลอง
อืม
หัวแล้วนะเนี่ย
10นะ
10 บาทเล็กแดง
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ